สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีจาก mom Mai lifestyle Thai-UK นะคะทุกคนค่ะ วันนี้คุณแม่โชว์อะไรเนี่ย โชว์ไข่ต้มเนาะทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปที่คุณแม่ทำไว้หลายวันที่ผ่านมาแล้วเนาะทุกคนค่ะ แต่วันนี้เพิ่งจะมีโอกาสมาพากย์เสียงเนาะ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 2 มิถุนายนนะคะทุกคนค่ะ วันนี้คุณแม่จะบอกว่าอากาศดีมาก เดี๋ยวก็คิดว่าจะไลฟ์เนาะ แต่ว่ามาพากย์เสียงอันนี้ก่อนแล้วกัน วันนี้ก็คุณแม่ก็ทำอาหารง่ายๆเนาะทุกคน ทำอาหารเย็นง่ายๆนะคะ เป็นอาหารฝรั่งนะคะ กินง่ายๆนะคะ วันนี้ทานพิซซ่าเนาะ แล้วก็มีของแบบว่าของอบนิดหน่อยค่ะที่โชว์ไปเมื่อกี้เนาะ มีมันอบด้วยนะคะ ก็อันนี้ทำอะไร ในระหว่างที่รอกับข้าวสุกเนาะทุกคนนะคะ พิซซ่าในเตาอบเนาะก็มาอะไรอะคะ drying อะค่ะ drying เช็ดให้แห้งอะเนาะ เช็ดจาน เช็ด Tupperware ให้แห้งอะค่ะ เพราะว่าพอดีที่บ้านเราไม่ได้มีเครื่องเขาเรียกเครื่องล้างจานเนาะ ถ้าเรามีเครื่องล้างจานเนี่ยมันก็จะสะดวกเนาะทุกคน แต่ว่าถ้าจะติดเครื่องล้างจานมันก็วุ่นวายในเรื่องของท่อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนาะ ก็เลยนะคะ ก็นะคะล้างมือกันต่อไปจ้ะ ก็ในระหว่างที่รอพิซซ่านะคะ เล่นกับลูกชายจ้า วันนี้ก็พาเขาไปอะไรเนาะ ไปทำกิจกรรมข้างนอกค่ะ จริงๆก็ไม่ได้กิจกรรมอะไรมากมาย พาไป play gym เนาะ เพราะว่าช่วงปิดเทอมนะคะ week หนึ่งเนี่ยก็นะคะ ต้องพาเขาไปเล่นพิซซ่าไหม้จ้ะทุกคน คุณแม่จะบอกว่าพิซซ่าฉันไหม้นี่ขนาดเอาเข้าไปอบแค่ไม่ถึง 10 นาทีเนาะทุกคน สามีก็บอก 7 นาทีนะ เธอดูพิซซ่าด้วย ปรากฏพิซซ่าอีช้อยไหม้จ้านะคะ เราก็มัวแต่ทำนู่นทำนี่ไปด้วยเนาะ แต่ว่าก็ไม่ได้เกิน แต่คิดว่าน่าจะไฟแรงเกินอะเนาะ วันนี้ก็ทานแบบง่ายๆค่ะทุกคน เพราะว่าบางทีเราบางวันที่เรายุ่งๆอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่ได้มีเวลาที่จะมาทำอาหารไทยหรือว่าทำอาหารอินเดียนหรืออะไรเงี้ย คือไม่มีเวลาที่จะมาทำแบบ fresh fresh แบบทุกวันอะเนาะ บางวันก็อาหารแช่แข็งแบบนี้แหละค่ะ เอาแบบมาจากช่อง freeze แล้วก็มาแบบเอามาอบมาทำกับข้าวเลยแบบง่ายๆเนาะค่ะ ก็ตัดออกมาพิซซ่าก็ตัดเอาที่อันไม่ไหม้ออกอะเนาะทุกคนนะคะ น่าเสียดายนะคะ ก็ตามนี้เลยจ้า มาทานพิซซ่าด้วยกันนะคะทุกคนเพื่อนๆนะคะ ชีวิตอีช้อยนะคะ ก็จะยุ่งๆอย่างเงี้ยแหละค่ะทุกคนค่ะ เวลาวันหยุดก็ไม่ค่อยได้หยุดหรอกค่ะ ก็จะมีเนาะงานบ้านให้ทำนะคะ ตลอดนะคะ เพราะว่าอยู่ต่างประเทศเนาะอะไรๆเราก็ต้องแบบว่าทำเองทุกอย่างเนาะทุกคนเนาะนะคะ ไหนจะงานซักล้าง ไหนจะกับข้าวอะไรอย่างงี้เนาะทุกคน เสียดายนะคะ วันนี้พิซซ่าแทนที่จะได้ทานแบบอร่อยๆ ก็ไม่จ้า เดี๋ยวต่อไปมาดูมะม่วงกันค่ะทุกคน พอดีว่าวันนี้คุณแม่ไปซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะ แล้วพอดีเจอมะม่วงแบบลูกใหญ่มากเนาะ อันนั้นส้มเนาะนิดนึงค่ะ ลูกใหญ่มากเนาะก็เลยซื้อมาสองลูกเนาะ ลูกละเท่าไหร่ลูกละเกือบปอนด์นะคะ 96p หรืออะไรเนี่ย เนี่ยเทียบกันหน้าคุณแม่ใหญ่มากค่ะทุกคนค่ะนะคะ แล้วก็เนี่ยถ้าเป็นลูกกลมๆเนี่ยคุณแม่จะซื้อมาทานนะคะ มันจะมีที่นี่มันจะมีสองแบบเนาะ มีลูกแบนๆมะม่วงลูกแบนๆด้วยแบบนั้นเนี่ยมันจะไม่อร่อยนะคะ ถ้าพอใกล้สุกมันจะเป็นเสี้ยนนะคะ แต่ว่าอันลูกกลมๆเนี้ยอร่อยนะคะ ก็จะเป็นแบบมาจากมะม่วงนำเข้ามาจากแอฟริกาค่ะทุกคนนะคะ ก็ไม่ถ้าเปรียบเทียบกับมะม่วงบ้านเราเนี่ยก็คือไม่อร่อยเหมือนมะม่วงบ้านเราหรอกค่ะทุกคน แต่ว่ามันก็พอแบบว่า อันนี้ก็มีมือจ้ะคุณแม่ก็หั่นไปจ้ามือน้อยๆนะคะ ของแฮร์รี่ก็จิกจิกของคุณแม่ตลอดนะคะ นางชอบเนาะนางชอบมะม่วงที่แบบว่ารสชาติก็ใช้ได้นะคะ กรอบนะคะ <coughs> บรรยายไปก็กลืนน้ำลายไปจากอีช้อยนะคะ แต่จริงๆ อันนี้คือทานหมดแล้วเนาะวันนี้ไม่มีแล้วนะทุกคน <laughs> อันนี้มันของวันนั้นเนาะค่ะ ก็แฮร์รี่เขาชอบมะม่วงที่แบบว่ามันกำลังแบบแข็งๆอะทุกคนเขาจะแข็งๆแล้วนิ่มๆข้างในอะไรเงี้ยเขาก็จะทานถ้าเป็นมะม่วงสุกเลยเขาจะไม่ทานนะคะ ก็พอได้อยู่ค่ะ แต่ก็อย่าไปเปรียบเทียบกับมะม่วงที่บ้านเราเนาะทุกคนนะคะ รสชาติต่างกัน โอเคค่ะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้คุณแม่ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะ ทุกคนบ๊ายบาย